ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวิทยาครศรีนะครับวันนี้ครับเราจะทำการ เป็นการเพาะด้วงดอกไม้วงแดงเดี่ยวปักใต้นะครับ เพาะด้วงดอกไม้ชนิดนี้นะครับมันไม่ใช่วงแดงเดี่ยวธรรมดานะครับมันจะคนละลายกันเลยนะครับเราจะสังเกตได้จากที่สีปีกและก็ลักษณะตัวนะครับแต่มันก็คล้ายๆกันอยู่นั่นแหละ ก็พบได้ที่นครศรีธรรมราชนะครับตัวนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่อื่นจะเจอไหมมาครับเข้าขั้นตอนการเพาะเลยครับ ก็เราก็จะเพาะเหมือนด้วงกว่างนะครับแค่เราจะใส่เป็นใบไม้ผุไปนะครับแล้วก็อาจจะผสมกับ เขาเรียกว่าอะไรแล้วนะเออผสมกับเอออะไรเรียกว่าไม้ผุไปก็ได้ครับไม้ผุบดนะครับหรือจะใส่ไม้ผุเป็นท่อนก็ได้นะครับคิดว่าน่าจะไข่เหมือนกันแหละครับเพราะด้วงดอกไม้พวกนี้ผมก็เจอมาในไม้ผุเหมือนกัน ก็เราก็ขยำขยำครับลงไปครับอย่างเงี้ยครับเห็นป่ะด้านล่างแล้วก็จะใช้เป็นแมทนะครับอีกไอตัวแมทเนี่ยเราใช้เป็นแมทนิ่มๆนะก็ไม่รู้ว่าจะได้หนอนหรือเปล่าแต่น่าจะได้แหละนะเพราะว่าด้วงดอกไม้ แบบตัวเล็กๆอย่างนี้มันไม่ค่อยยากอยู่แล้วครับ โอเคครับเราก็ขยำขยำปนๆมันไปนะครับ จริงๆคลิปนี้กะว่าจะลงใน TikTok ก็แหละแต่ว่าแม่ง TikTok มีปัญหาไม่ลงไม่ได้เออ เออช่างเถอะ ครับ ก็ TikTok ก็ชื่อเดียวแหละต่อไปครับแล้วก็พอเราใส่เลยนะครับ เราก็หาอะไรมาตั้งอย่าให้มันหงายท้องนะครับแต่มันไม่หงายหรอกครับตัวเนี้ยเพราะผมปิดมันแบบให้เสมอมันเลยครับให้มันมีพื้นที่ว่างระหว่าง ฝาแล้วก็แมทน้อยมากครับนี่ครับเราก็ใส่พ่อแม่พันธุ์ไปครับ เดี๋ยวน้องก็จะมุดเข้าไปเองครับโอเคครับ แล้วเราก็ให้อาหารเขาครับแบบประมาณให้อาหารกล้วยผลไม้ครับเงียบเหมือนด้วงทั่วไปอะไรครับก็สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ